โอเคก็สวัสดีนะครับทุกคนคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่แบบถูกเรียกร้องจากเพื่อนๆ follower ทุกคนมาเยอะมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องนมเวย์โปรตีนนะครับอยากให้ผมรีวิวตรงๆนะครับเขาบอกว่าผมรีวิวตรงดีพูดตรงดีชัดเจนดีนะครับก็อ่ะจัดให้ นะครับอันนี้ก็ที่อยู่ตรงหน้านะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ก็จะมีนมโปรตีนนะครับหลากหลายต่างๆนะฮะนานาซึ่งเรียกว่าวางอยู่ตามท้องตลาดทั่วไปนะก็จะมีหลายแบรนด์อยู่นะครับอาจจะมีครบบ้างไม่ครบบ้างทุกแบรนด์นะครับก็จริงๆก็จะมี ช่วงนี้จะเป็นเรียกว่า มีนมเรียก อาร์ ที ดี นะครับ ready to drink โปรตีนเนี่ยออกมาหลากหลายยี่ห้อมากนะครับแรกๆก็จะมีอยู่ไม่กี่เจ้านะครับจนตอนนี้ก็พัฒนาขึ้นมาหลายๆเจ้าก็จะมี เป็นแบรนด์ของตัวเองออกมาวางขาย นะครับก็ผมพูดรวมๆก่อนเลยนะครับนมไฮโปรตีนเนี่ยเรียกว่า คร่าวๆก็คือเรียกได้เรื่องความสะดวกนะครับความสะดวกเพราะว่าเราสามารถที่จะแบบ เดินเข้าร้านสะดวกซื้อนะฮะหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยก็คือหยิบดื่มได้โปรตีนมันมันจบแค่นั้นเลยนะครับมันก็ เรียกว่าได้ความง่ายความสะดวกนะครับอย่างบางคนก็เรียกว่าอยู่ในเวลาเร่งรีบนะครับก็คว้าออกมาแล้วก็ดื่มนะครับแต่ทีนี้ก็จะมาดูกันนะครับว่า แล้วตัวไหนเป็นยังไงอะไรบ้างนะ compare กันคือผมก็จะไม่เรียกว่าทำเหมือนคลิปเอ่อ เค โอ แอล ท่านอื่นนะครับมาดื่มโชว์อะไรอย่างงี้นะคือไม่มีนะผมพูดตรงๆรวบรัดแล้วกันนะครับว่าความคิดเห็นของผมเนี่ยต่อนมโปรตีนต่างๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมก็จะให้ดูคร่าวๆนะครับตอนนี้ก็จะมีที่อยู่ข้างหน้าผมนะจะมี Dutch Mill High Protein Whey Plus นะครับก็มีอันนี้นะไขมันต่ำ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะตัวนี้ก็เดี๋ยวไปทีละตัวเลยนะครับอันนี้เป็นกลิ่นอัลมอนด์นะมีโปรตีนยี่สิบแปดกรัมนะครับมี carb สิบกรัมนะครับ ก็ต่อไปนี้เป็นโทฟูซัง high protein นะครับเป็น นมถั่วเหลืองจากถั่วเหลืองออร์แกนิกนะครับสูตรโปรตีนสูงแล้วก็อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะครับโปรตีนตั้งยี่สิบแปดกรัม นะสูงมากนะครับ carb ห้ากรัมเท่านั้นนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับ Move Protein Water นะครับนี้จะพิเศษกว่า product อื่นหน่อยนะเนื่องจากว่าเป็นเป็นน้ำเวย์ใส นะครับก็อันนี้ข้อดีเลยคือเป็น lactose free นะครับโปรตีนยี่สิบเอ็ดกรัมนะครับคาร์โบไฮเดรตห้ากรัมนะครับอันนี้ก็อีกรสชาติหนึ่งนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเอ่อ Maximus Hydro Whey นะอันนี้โอ้โห รสชาไต้หวันนะครับโปรตีนสามสิบเอ็ดกรัมนะครับสูงมากแล้วก็ไม่ใส่น้ำตาลนะครับ carb ทั้งหมดแปดกรัม นะต่อไปก็เอ่อ Hooray นะครับ Nutri Shake อันนี้ก็จะเป็น plant based นะ plant based จะมีโปรตีนสิบแปดกรัมนะครับสิบแปดกรัมแล้วก็คาร์โบไฮเดรตทั้งหมด ยี่สิบสี่นะคาร์โบไฮเดรตทั้งหมดยี่สิบสี่กรัมนะนี่ก็ นมฮาเซลนัทนม almond milk โปรตีนถั่วลันเตา น้ำนมข้าว โปรตีนถั่วเหลือง นะก็จะมีอันนี้อันนี้ไอของโทฟูฟังนี่เป็นนมถั่วเหลืองอย่างเดียวนี้เป็นแบบ plant based หลายอย่างนะครับ ต่อไปก็เมจิ high protein zero นะอันนี้ไม่เติมน้ำตาลทราย โปรตีน ยี่สิบแปด กรัม นับ carb ทั้งหมด เก้า นะคือผมก็จะจำแนกออกง่ายๆก่อนเลยคือพอดูรวมๆเนี่ย เราก็จะเห็น สอง อย่างนะครับก็คือ plant based กับปกตินะนมที่มีเวย์มีอะไรโปรตีน คือ plant based หรือว่านมถั่วเหลืองเนี่ยข้อดีก่อนเลยนะครับ คือ เอ่อคนที่แพ้นมวัวจะทานได้นะครับ ก็จะไม่มีปัญหานะบางคนท้องอืดบางคน คลื่นไส้บางคนกินแล้วผื่นคัน หายใจไม่ออกมีนะครับ คนที่แพ้แลคโตสหนักๆนะก็เรียกว่าเลี่ยงมาทานพวกนี้ได้ก็จะได้โปรตีนเหมือนกัน แต่ข้อเสียก็อาจจะเรียกว่าโปรตีนเนี่ยอาจจะ incomplete นะอันนี้เราก็พูดกันตรงๆนะครับ โปรตีนมันไม่ได้ complete เหมือนกับพวกที่เป็น whey protein หรือว่า milk protein อื่นๆนะครับ อาจจะต้องรับประทานในปริมาณที่โปรตีนสูงกว่า คนอื่นหน่อยนะ ถึงจะเข้าไปซ่อมแซมนะ ร่างกายส่วนนี้สึกหรอบางคนเล่นฟิตเนสเล่นกล้ามเป็นสายวีแกนก็คือต้องทานอะไรที่เป็นแบบโปรตีน plant-based พวกนี้เนี่ย เยอะกว่าคนอื่นนะครับ มันก็จะซ่อมช้าพัฒนาช้านะอันนี้ผมส่วนตัวก็คือ เคยทดลองเลยนะ กินวีแกนอยู่พักหนึ่งก็รู้สึกได้นะครับว่า recovery ช้ากว่า ช่วงอื่นหน่อยนะครับ แต่นี้พอมีพวกนมโปรตีนพวกนี้นะที่เป็น plant based มาก็เรียกว่าช่วยนะตอบโจทย์สำหรับคนที่แพ้นมวัว นะครับ ส่วน หลักๆอย่างอื่นที่เราดูกันเนี่ย ก็จะเป็นตัวเลขโปรตีนนะตัวเลขโปรตีนเนี่ยนี่ average ส่วนใหญ่นี่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ยี่สิบเอ็ด นี่โดดมาหน่อย สามสิบเอ็ด นะครับ สิบแปด ยี่สิบแปด ส่วนตัวผมนะฮะส่วนตัวผมผมก็ คิดว่ามันใกล้เคียงกันหมดนะ คือมันไม่ได้โดดแบบอันนึงสิบกรัม อันนึงร้อยกรัมนะครับ มันอยู่ใน range ที่เรียกว่าใกล้เคียงนะฮะไม่มีไม่ได้มีว่าตรงต้องแบบ โอ้โห โปรตีนห้าสิบกรัมในหนึ่งขวด คือถ้าถ้าพูดตามตรงนะ ผมรีวิวตรงๆนะ อยากได้โปรตีนเยอะก็ ก็ทานสองขวดก็ได้นะครับ หรือว่า ทานอย่างอื่นนะ พวกนี้คือ ready to drink นะ เราเราเรียกว่าเข้าใจผลิตภัณฑ์มันนะครับ เรามาเสริม เสริมในจุดที่เราบอดนะ อย่างช่วงที่ผมบอกว่าเราเร่งรีบใช่ไหมครับออกไปยิมออกจากออกจากยิมออกไปยิม ระหว่างทางเนี่ยไม่มีเวลารับประทานอาหารก็กระโดดดื่มนะครับ ทีนี้ พวกจำนวนโปรตีนเนี่ยผมผมขอพูดแบบตรงๆเลยนะครับ คือ มิได้ต่างกันมากนะมิได้ต่างกันมากขนาดนั้นนะครับ คือ โดดออกมาเลยก็จะมีอย่างที่เห็นนะนี่ Maximus นะครับสามสิบเอ็ดนะ ส่วนสิ่งต่อไปที่เราจะดูนะก็จะเป็น คาร์โบไฮเดรตใช่ไหมคนที่ออกกำลังกายเนี่ยก็เรียกว่า concern อีกอย่างนะครับ นอกจากโปรตีนก็จะเป็นรองมาจะเป็นคาร์โบไฮเดรตนะแล้วก็ตามมาด้วยไขมันนะครับ ทีนี้ ส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะมีคาร์โบไฮเดรตใกล้เคียงกันนะไม่ไม่ค่อยเกินเอ่อสิบกรัมนะแต่จะมีที่ผมเห็นเมื่อกี้เนาะของฮูเร่เนี่ย เรียกว่าคาร์โบไฮเดรตโดดขึ้นมาหน่อยนะครับยี่สิบสี่กรัมคือคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ มันไม่ใช่สิ่งไม่ดีนะครับทั้งหมดก็คือมันอยู่ที่ว่าเป้าหมาย ในการออกกำลังกายของคุณคุณตอนนี้คุณอยากจะ เพิ่มกล้ามเนื้อลดไขมัน ก็ว่าไปนะครับก็ถ้าเพิ่มกล้ามเนื้อคาร์โบไฮเดรตเยอะหน่อยมันก็ไม่ได้มีปัญหา นะครับแล้วก็รับประทานไอ้นมอะไรพวกนี้เนี่ย ก่อนออกกำลังกายก็ได้นะครับหรือถ้าบางคน concern นะครับเรื่องคาร์โบไฮเดรตก็เลือกที่คาร์โบไฮเดรตน้อยนะอย่างตรงนี้ก็ Move นะครับมี carb ห้ากรัมเองนะครับน้อยมากเลย นะแล้วก็เรียกว่า ผมว่ามันเป็น concern ที่เราสามารถจัดการ นอกเหนือจากการมาเลือกนมโปรตีนได้เรื่องเรื่องเรื่องพวกเอ้ยอันนี้ carb เยอะอันนี้ carb น้อยนะครับอันนี้ดื่มก่อนดื่มหลังออกกำลังกาย มันอยู่ที่เป้าหมายส่วนตัวของเรานะครับ ผลิตภัณฑ์เดียวกัน จะดื่มหลังออกกำลังกายก่อนออกกำลังกายมัน ไม่ได้มีผลต่างกันขนาดนั้นนะครับในในเรื่องของเชิงปริมาณ โภชนาการที่โชว์อยู่นะครับคือผมดูรวมๆทุกผลิตภัณฑ์นะครับแม้แต่อันที่ไม่ได้ตั้งตรงนี้ด้วยนะฮะผมไปอยู่ต่างประเทศมาเนี่ยโอ้โหยี่ห้อนี่วางให้เป็นตับเลยนะครับวางกันแบบ ไปสุดจอเลยนะฮะมันก็เรียกว่า คล้ายคลึงกันหมดนะครับคล้ายคลึงกันหมดอยู่ที่ว่าแต่ละแบรนด์เขาจะ positioning ตลาดยังไง นะครับอย่าง plant based เลยก็แน่นอนเขาก็เจาะตลาดคนที่อาจจะเป็นวีแกนหรือแพ้นมวัวไปเลย นะครับอย่างนี้ดูเนี่ยโหชื่อเท่หน่อย Maximus นะครับมันก็จะดูแบบอาจจะดู strong หน่อยนะก็โปรตีนเยอะก็จะเหมาะกับคนกล้ามกล้ามหรือยังไง นะครับก็ทั้งหมดก็ไม่เรียกว่าไม่ได้หนีกัน คืออีกอย่างก็ราคาใช่ไหมครับ ผมพูดไงดีมัน <laughs> คือทุกอย่างมันไม่หนีกันหมดเลยนะมันไม่ได้มีอะไรที่แบบ โดดเด่นแตกต่างกันกันกันมากนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยมันเรียกว่า fluctuate ตาม market price ต้นปีไอ้นี่ราคาหนึ่งอ่ะพอมากลางปีทำไมอันนี้ราคาขึ้นมันก็ เงินเฟ้อมั้งครับผมก็อาจจะดูประมาณนั้นหรือช่วงนี้มีโปรยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ก็คือเรียกว่า แล้วแต่สภาพตลาดนะครับแต่แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเวลาผมมองผมมองทีผมมองทั้งทั้ง market นะครับผมรู้สึกว่า ไม่ได้ต่างกันมากไม่ได้มีอะไรแย่ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรดีที่สุดแย่ที่สุด ห่วยแตกอันนี้อร่อยนะครับทุกอย่างคล้ายคลึงกันหมดนะฮะรสชาติก็ไม่ได้หนีกันอันนี้ผมผมพูดตรงๆนะด้วยรีวิวด้วยความตรงและความสัตย์จริง นะครับแต่ถ้าให้ผมเลือกอ่านี่คำถามที่ เพื่อนๆมาถามสุดท้ายอยู่นะครับ ถ้าให้ผมเลือก นะครับก็ อันนี้เราไม่ได้พูดถึงสปอนเซอร์อะไรก็ตามนะครับผมเลือกตั้งแต่ก่อนที่จะมีสปอนเซอร์เข้ามาแล้วนะครับก็คือ คือ Move นะครับอันนี้ขอพูดตามตรงนะครับสาเหตุเพราะอะไรครับเพื่อนๆสาเหตุคือ มันเป็นน้ำเวใส นะครับ มันย่อยง่ายมากแล้วคือผมเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่า เวลากินข้าวจะน้อยนะครับผมต้อง move จาก meeting หนึ่งไปอีก meeting หนึ่ง meeting หนึ่งรีบมาออกกำลังกายออกกำลังกายเสร็จรีบไปอีก meeting หนึ่งนะครับทำให้ผมเนี่ยปกติผมเป็นคนที่ ไม่ค่อยได้ได้ทานข้าวช่วงกลางวันนะครับผมจะทานทีเดียวคือเย็นไปเลยนะเช้าก็จะแบบเร่งรีบกาแฟแก้วหนึ่งแล้วก็ work นะก็กึ่งกึ่ง ฟาสติ้ง ไปเลยแล้วก็เย็นผมก็จะค่อยมาทานนะถ้ามีเวลาระหว่างวันก็คือจะหยิบ นะครับแต่คือถ้าผมจะเลือกก็คือ ผมเลือก Move นะเนื่องจากว่าเป็น เวย์โปรตีนใสนะเป็นน้ำใสมันมันย่อยง่ายมากคือคือเทียบกับ อันอื่นเนี่ยความแตกต่างความโดดเด่นของ Move ก็คือ ย่อยนะครับ digestibility นะครับอันอื่นพอเป็นนมมันหนักใช่ไหมครับทั้ง milk protein whey protein เขาว่ากันว่าดูดซึมเร็วนะพี่นู่นนี่นั่นนะครับแต่ก็คือถ้ามันเป็นเป็นใสนะครับเป็นอย่างเงี้ยมันก็คือเหมือนดื่มน้ำเลย นะฮะดื่มน้ำเลยแล้วก็อันอื่นเนี่ยอาจจะใช้เวลาย่อยดูดซึม เรียกว่านานกว่าปกติ นะครับฉะนั้นนะครับผม ให้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับรวมๆทั้ง market ก็คือทุกอย่างไม่ได้หนีกันมากมีโดดออกมาสองอย่างเลยก็คือแค่แยกกันสองประเภทเป็น plant based กับเป็น ที่มีแลคโตสนะครับพวกที่เป็นเป็นผลิตภัณฑ์นม นะครับกับสองเลยก็คือที่โดดออกมาอย่างจะเป็น ของ Move ที่จะเป็นน้ำเวย์ใสที่ย่อยง่าย ไม่หนักท้องไม่หนืดท้องไม่หนืดคอนะครับถ้าใครต้องการ move ด้วยความเร็ว เวลาเร่งรีบชีวิตเร่งรีบนะครับ ก็ผมว่า Move เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างดีมากนะครับก็มี สองรสชาติด้วยเลยนะก็หาหาซื้อนะครับได้ตาม ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปแล้วก็ออนไลน์ด้วยนะก็ผมเชื่อว่าแบรนด์อื่นๆก็จะมีเช่นกันนะครับยังไงก็ลองลองดูนะครับเพื่อนๆพอนี้ผมแนะนำส่วนตัว นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครยังไงมีความสนใจชอบยี่ห้ออะไรยังไงนะครับผมขอพูดรวมๆนะครับว่าไม่ได้หนีกันมากนะครับเลือกเอาที่เพื่อนๆสะดวกนะครับเหมาะกับตัวเองเข้ากับเป้าหมายตัวเองเข้ากับ budget ตัวเองอะไรก็ ว่าไปนะครับโอเคครับสวัสดีครับ